สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ITD นะครับ วันนี้คุณวิมลจะพาไปสำรวจกำลังซื้อของผู้บริโภคในตลาดเพื่อนบ้านในโค้งสุดท้ายของปี สองห้าสองเจ็ด นะครับว่าจะเอื้อประโยชน์ต่อการทำงานค้าขายการลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับ สวัสดีครับคุณวิมลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
นี่ฮะใกล้ปลายปีแล้วตอนนี้ก็ต้องเตรียมเรื่องการค้าการขายใช่ไหมฮะในประเทศเพื่อนบ้านกันให้ดี
ครับ ครับก็ก็ถือว่าคือตอนนี้ก็เริ่มมีการคาดการณ์เศรษฐกิจของหน่วยงานระหว่างประเทศนะครับที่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 เปิดเผยออกมาอ่าเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือการที่ธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยปรับลดดอกเบี้ยลงทีเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
อืม
ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะครับรวมทั้งเศรษฐกิจของอเมริกาเองก็ยังคงยังมีปัญหาบางอย่างอยู่อย่างเช่นเรื่องของปัญหาการว่างงานที่อาจจะยังยังสูงอยู่นะครับรวมทั้งความไม่แน่นอนในเชิงนโยบายของอเมริกาเองประเทศเพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะพึ่งพาเศรษฐกิจกับประเทศอเมริกาค่อนข้างสูงในแง่ของการส่งออกนะครับรวมทั้งการเชื่อมโยงตลาดเงินอย่างธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียซึ่งเป็นธนาคารที่คอยมอนิเตอร์สถานการณ์เศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ครับก็เลยได้ได้ก็เรียกว่ารีวิวนะคือรีวิวการคาดการณ์เศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกออกมานะครับซึ่งผมก็นั่งนั่งอ่านดูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดูในอาเซียนซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญของเรานะครับแล้วมาดูเพื่อนบ้านของเรานะครับโดยภาพรวมก็ต้องถือว่าเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้หรืออาเซียนนะครับก็เติบโตดีกว่าโลกนะครับโลกโดยรวมในปีนี้นะครับคาดว่าจะโตประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างต่ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่ยุโรปอเมริกาเองก็ยังโตไม่ได้ไม่ได้สูงกว่าก่อนโควิดนะครับก็ก็ถือว่าในในในภูมิภาคนี้โตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะครับที่มามามาถามว่าก็โตเพราะอะไรนะครับโตเพราะอะไรก็คือหนึ่งก็ในอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโตเพราะว่าการส่งออกในภาคสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็โตเพราะการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลที่ส่งผลให้ demand พวกเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งผลิตในภูมิภาคนี้นะครับเติบโตเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยโตค่อนข้างเยอะนะครับสองคือโตเพราะการท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวซึ่งฟื้นตัวก็ค่อนข้างชัดนะครับถึงแม้ว่าการฟื้นตัวจะไม่เท่ากับช่วงก่อนโควิดก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจในภูมิภาคเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีครับคุณจุฬามันสอง sector ที่โตดีก็คือ ภาคการผลิต เพื่อส่งออกในกลุ่มของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับสองคือภาคบริการคือภาคการท่องเที่ยวครับอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับทั้งอาเซียนด้วยและเพื่อนบ้านเราด้วยครับ
ของประเทศไทยอาจจะมีปัญหาเรื่องของค่าเงินผันผวนนะฮะแล้วก็แข็งมาก
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเราเจอปัญหาแบบนี้ไหมฮะ
ก็เจอครับเจอกับประเทศที่น่าจะเป็นประเทศที่ยังแก้ปัญหาไม่จบก็คือสปป.ลาวนะครับซึ่งเงินกีบค่อนข้างผันผวนมากนะครับแล้วก็ ของเมียนมานั้นถือว่าค่อนข้างมีปัญหาเยอะเหมือนกันสองประเทศนี้จะมีปัญหาเรื่องของค่าเงินที่ค่อนข้างผันผวน ก็ก็เป็นปัญหาใหญ่ของเขานะครับการผันผวนของค่าเงินเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบไปต่ออัตราเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อก็จะเป็นบ่งบอกถึงอำนาจซื้อของเงินที่แท้จริงของผู้บริโภคที่อยู่ในกระเป๋านะครับอย่างในกรณีสปป.ลาวเนี่ยก็ต้องต้องถือว่ารายงานของ เอ ดี บี ก็บอกชัดว่าเขายังมีปัญหาอยู่เรื่องของการจัดการเรื่องของการเงินของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการขาดแคลนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ ซึ่งเขามีอยู่ประมาณ สามพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเขาต้องการ หนึ่งหมื่น ในในช่วงเพื่อใช้หนี้คืนให้กับจีนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องพยายามระดมทุนเพื่อที่จะให้ได้ดอลลาร์กลับมานะครับก็ก็เป็นปัญหาใหญ่ของเขาและส่งผลกระทบถึงความผันผวนของค่าเงินกีบในขณะเดียวกันเนี่ยความอ่อนแอของภาคการผลิตของเขาเองซึ่งยังเป็น ยังคงส่งออกสินค้าขั้นต้นอยู่นะครับยังขาดการแปรรูป ต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาหารพวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้เศรษฐกิจลาวนั้นขาดดุลการค้า พอขาดดุลการค้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พยายามไปกระตุ้นให้เกิดการผลิตในการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้ลาวเจอปัญหาคือว่า แรงงานของลาวหนีออกนอกประเทศนะครับไปทำงานต่างประเทศเยอะนะครับเพราะว่า ค่าแรงเนี่ยมันมันไม่พอที่จะใช้จับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ เขาก็มา ไปยื่นใบสมัครงานไปทำงานนอกประเทศที่เขามีความตกลงอย่างเช่นไปมาประเทศไทยไปเกาหลีนะเพราะฉะนั้นการที่ลาวพยายามที่จะฟื้นฟูภาคการผลิตเนี่ยให้เกิดการลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็ติดขัดเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับที่คนลาวเนี่ยออกไปทำงานต่างประเทศดีกว่า รวมทั้งที่น่าที่น่ากังวลคือว่าเริ่มมี คนที่อยู่ในภาคการศึกษาเนี่ยออกนอกระบบนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของลาวในอนาคตแต่ยังไงก็ลาวก็พยายามแก้ปัญหานะครับโดยการระดมทุน โดยตั้งธนาคารทองคำนะครับพยายามที่จะสร้างเสถียรภาพและในภาคการเงินแล้วก็พยายามที่จะ เอาระบบเศรษฐกิจการไหลของเงินที่ออกนอกที่ที่อยู่ใต้ดินหรือว่าไม่ได้เข้าระบบเนี่ยให้มาอยู่ในระบบมากขึ้นอันนี้ก็เป็นความพยายามของทางการลาวเงินเฟ้อของลาวตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงอยู่แต่เศรษฐกิจก็คาดว่าจะโตประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการ เป็นการคาดการณ์ของ เอ ดี บี ก็ถือว่า ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะครับก็ก็อัตราเงินเฟ้อสูงอยู่งั้นลาวก็ยังคงต้องเผชิญกับ การแก้ปัญหาภายในประเทศในขณะที่ภาคการส่งออกเขาเกินดุลเล็กน้อยนะครับก็สินค้าที่เขาส่งได้ดีคือพวกพลังงานนะครับพลังงานรวมทั้งพวกแร่ธาตุต่างๆอันนี้ก็ยังเป็นสินค้าหลักของเขาอยู่แต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็นำเข้าเยอะมันนำเข้าเยอะก็ขาดดุลการค้า ในขณะที่หนี้ของเขาเนี่ยซึ่งเป็นหนี้จากการกู้ยืมมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับก็ก็เป็นภาระที่รัฐบาลต้องใช้คืนและต้องเจรจาเพื่อที่จะขยายเวลาการชำระหนี้ออกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากำลังซื้อของคนลาวตอนนี้ดีไหมนะครับ อ่าก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเพราะว่าเงินเฟ้อสูงนะครับเงินเฟ้อสูง รายได้ มันไม่พอที่จะจ่ายนะครับก็ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของลาวแต่เขาก็ยังคงนำเข้าจากเราเยอะอยู่เพราะว่าก็ไปเซิร์ฟภาคการท่องเที่ยวของเขาซึ่งมีคนเดินทางเข้าไป ประมาณสองล้านคนในครึ่งปีที่ผ่านมานะภาคภาค ทัวริซึมโตค่อนข้างดีนะครับก็มันก็ต้องจำเป็นต้องนำเข้าเพราะคนที่เป็นนักท่องเที่ยวก็จำเป็นต้องต้องกินต้องใช้นะครับอันนี้คือเป็นเป็นเศรษฐกิจลาวในเบื้องต้นครับผม
ถ้าอย่างนั้นแล้วจะมีผลต่อการค้าการขายการลงทุนของเรากับประเทศเหล่านี้ในช่วงปลายปีมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆลาวยังคงต้องการการลงทุนในแง่ของการเข้าไปสร้างมูลค่าเพิ่มภาคการเกษตรนะครับ ก็นโยบายของลาวก็ก็ให้ความสำคัญกับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ แล้วก็แต่ต้องเป็นการลงทุนเพื่อที่ต้องเข้าใจว่าเขามีข้อจำกัดด้านแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องนำเครื่องจักรเข้าไปนำนำเทคโนโลยีเข้าไปเพื่อลดการการพึ่งพาภาคแรงงานนะครับการเขาก็อยากจะให้เกิดการลงทุนนะครับในในส่วนของการค้าขายกับเรานะครับเนื่องจากว่า สินค้าที่เราส่งไปที่ลาวนั้นเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการบริโภคของเขานะครับเป็นเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยากที่จะลดการนำเข้านะครับเพราะว่าถ้าลดการนำเข้าก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เขาพยายามคือพยายามส่งออกมาที่เรามากขึ้นนะครับให้เราซื้อของเขามากขึ้น ลดข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายสินค้าบริเวณด่านชายแดนนะครับ เราเป็นปกติครับคุณยาครับประเทศที่ขาดดุลการค้าเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการที่จะปกป้องทางการค้านะครับ ก็ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องมีความพยายามในการที่จะลดการนำเข้าและถ้าเขาทำไม่ได้ก็ต้องส่งออกให้มากขึ้นนะครับถามว่ากระทบไหมนะครับก็ ก็มีคนบอกว่าแต่ก่อนรถไทยวิ่งไปที่ลาวได้นะเดี๋ยวนี้ลาวบอกว่าต้องไปเปลี่ยนหัวรถนะครับเพราะต้องการที่จะให้ใช้บริการในลาวมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็จะอาจจะเกิดขึ้นมากขึ้นในอนาคตเพราะว่า เป็นมาตรการที่จะหารายได้เข้าเข้าประเทศเขานะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังแต่ว่าในแง่ของการเข้าไปลงทุนเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ลาวอยากจะส่งเสริมให้เกิดการลงทุนโดยการไปพัฒนาภาคการเกษตรของเขาซึ่งเป็นภาคที่มี potential แล้วก็มีคนลาวอยู่เยอะนะครับ ถ้าเราไปลงทุนแล้วก็สร้างโรงงานแล้วก็มีการผลิตขึ้นมาเนี่ยในระยะยาวเขาจะสามารถลดการนำเข้าพวกอาหารได้ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะอยากจะเห็นในอนาคตของเขาครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะสั้นแต่ว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นเหมือนกันถ้าเราปรับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยุทธวิธีใช่ไหมในการทำมาค้าขายกับเขาแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับครับครับ
ครับ อีกสองประเทศนะครับเวียดนามกับกัมพูชานี่สถานการณ์เหมือนกันไหมครับ
เอ่อต้องบอกว่าเวียดนามนั้นเป็นดาวรุ่งนะครับเป็นดาวรุ่งอ่าเป็นดาวรุ่งที่เศรษฐกิจนั้นโตประมาณสักในครึ่งปีแรกโตถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโต หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นการโตคือคือเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเขาส่งออกได้เยอะนะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็น มีมีศักยภาพด้านนี้นะการลงทุนจริงๆการตั้งโรงงานสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ยากนะครับก็เอาเครื่องจักรก็ไม่ได้เยอะก็จะใช้คนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวียดนามก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับ เขาเติบโตถึงประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คาดว่าทั้งปีก็ประมาณประมาณนี้ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เขาได้ประโยชน์ก็คืออัตราเงินเฟ้อก็ไม่สูงด้วยนะครับเวียดนามเคยมีอัตราเงินเฟ้อสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ตอนนี้เขาอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ แน่นอนครับก็มีกำลังแรงงานที่มีจำนวนมากนะครับแล้วก็ การท่องเที่ยวก็โตค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเขาก็โตด้วยสอง sector นะครับโตโตที่ภาคการส่งออกแล้วก็โตจากการท่องเที่ยวการบริโภคภายในประเทศของเขาก็โตได้คือมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปนะครับเนื่องจากคนส่วนใหญ่ก็ทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะภาคอุตสาหกรรมเป็นคนหนุ่มสาวก็ส่งผลให้การบริโภคเติบโตค่อนข้างดีนะครับ รายได้ต่อหัวเขาเนี่ยคือผมดูรายได้ต่อหัวเขาโตมาตลอดนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีรายได้ประชากรต่อหัวสูงที่สุดเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในประเทศ ซี เอ็ม วี นะครับแล้วก็ เขาก็มุ่งเน้นในการพัฒนาคือการ พัฒนาโลจิสติกส์นะครับแล้วก็การส่งเสริมให้เกิดการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับก็ก็ถือว่า เวียดนามก็เป็นตลาดที่ ที่โตค่อนข้างดีที่สุดนะครับแต่แน่นอนครับก็มีการแข่งขันสูงสินค้าเข้าไปเยอะครับสินค้าเข้าไปเยอะนะครับเพราะเขามี เอฟ ที เอ เยอะ ประเทศคู่ค้าสมัยส่งของไปขายภาษีก็เป็นศูนย์นะครับนอกจากอาเซียนแล้วก็ยังมีหลายประเทศที่เวียดนามทำ เอฟ ที เอ เพราะฉะนั้น ผู้บริโภคมีทางเลือกเยอะมีทางเลือกเยอะที่จะที่จะเลือกซื้อสินค้าที่ตอบตอบความต้องการของตัวเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าผู้บริโภคหนุ่มสาวเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเวียดนามกำลังโตกำลังโตมากครับ เอฟ ดี ไอ ก็ไปเยอะครับการลงลงทุนต่างประเทศก็ไป เขาก็รัฐบาลก็ยังมีนโยบายในการส่งเสริมให้เกิดกระตุ้นกำลังซื้อนะครับเวียดนามเนี่ย เขามี เขามีกฎหมายกำหนดเขาเก็บภาษีแวต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เก็บที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือปรับลดแวตลงด้วยเพื่อให้ คนมีกำลังซื้อมากขึ้นนะครับก็เพิ่มขยาย การการลดภาษีแวตออกไปนะครับก็อีกระยะเวลาหนึ่งก็ตอนนี้เก็บอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ารัฐบาลก็พยายามส่งเสริมให้เกิดการบริโภคแล้วก็ ผู้นำประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญภาคการเงินนะครับบอกเลยว่า แบงก์จะต้องกระตุ้นการปล่อยสินเชื่อนะครับแต่ก็อัตราดอกเบี้ยเขาอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าไทยครับสูงกว่าไทยครับแต่ว่า แต่ว่าก็ถือว่าปรับมีแนวโน้มลดลงนะครับแล้วก็ภาครัฐก็พยายามกระตุ้นให้เกิดการขยายสินเชื่อเพื่อสร้างอำนาจซื้อภายในประเทศครับก็ถือว่า ผู้บริโภคเวียดนามก็มีเงินอยู่ในมืออยู่พอสมควรครับก็ก็น่าจะโตได้ดีครับ
ก็เรียกว่าเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เวียดนามแต่ว่าก็คู่แข่งเยอะเหมือนกันโอกาสดีแบบนี้เราก็ต้องปรับวิธีการเหมือนกันนะฮะในการที่จะ
คู่แข่ง <chuckles> ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ค้าขายลงทุนกับเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ถือว่าตลาดเวียดนามเป็นตลาดที่มีพลวัตสูงนะครับ คือ เอ่อ ผู้บริโภครุ่นใหม่นะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนกับทุกท่านว่าเขาก็ต้องการสินค้าที่ ที่เป็น green เป็น green และมีคุณค่าทางอาหารชัดเจนนะครับ segment มันเริ่ม เริ่มมี มี มีความละเอียดมากขึ้นนะครับ ในแง่ของตลาดที่มันเติบโตแล้วคนเนี่ยมี มีความต้องการที่ ที่หลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น ตลาดเวียดนามเป็นตลาดที่ถามว่าโตก็โต แต่ว่า เอ่อ ซับซ้อนไหมซับซ้อนนะครับ มีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์ เข้าไปก็ต้องศึกษาเยอะนะครับ ต้องศึกษาเยอะ ต้องเตรียมตัวเยอะ เพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้นะ คู่แข่งเยอะครับ
อีกประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งคือกัมพูชานี่แนวโน้มดีเหมือนกันไหมฮะ
กัมพูชาครับ ดีครับ ดีครับ กัมพูชาเนี่ย กัมพูชามีประชากรประมาณ สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ กำลังกระจุมกระจิ๋มไม่ ไม่ได้โตเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับเวียดนามเกือบร้อย พม่า ห้าสิบ กว่า ลาว เจ็ด เจ็ด ล้านนะครับ ในเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีตลาดมีผู้บริโภค หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนคุณจิระ อ่า เป็นของกัมพูชาเนี่ยถือว่า แต่กัมพูชาก็ ก็ถือว่า เศรษฐกิจก็ครึ่งแรกก็โต ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคการส่งออกกับภาคการท่องเที่ยวเป็นถือเป็น engine สำคัญนะครับ แต่เขาโตในสิ่งทอนะครับ สิ่งทอกับพวกรองเท้านะครับ พวกภาคการส่งออกที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยว พวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งก็เป็นยังเป็นคงเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานอยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็น labor intensive ครับ ก็ใช้แรงงานเข้มข้นนะครับ อัตราเงินเฟ้อไม่สูงด้วยนะครับ ที่ ที่กัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็ต่ำครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ต่อหัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อปีนะครับ ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่า ตลาดอยู่ที่เมืองใหญ่ของเขานะครับ ที่เขาพยายาม พยายามพัฒนาเมืองใหญ่ รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับ การท่องเที่ยวนะครับ จริงๆการท่องเที่ยวเนี่ย ผมเรียนทุกท่านว่าเป็น sector ที่ เห็นผลเร็วนะครับ มาถึงแล้วก็ใช้จ่ายเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ sector อื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวก พวก sector การลงทุนต่างๆเนี่ย เข้าเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ย กว่าจะกว่าเข้ามาถึงผู้บริโภคนะครับ มันใช้เวลาในการจัดการนานนะครับ แต่ภาคการท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวเดินทางมาปุ๊บ นั่งรถโดยสารจ่ายตังค์ทันที เข้าพักโรงแรมจ่ายตังค์ทันที โรงแรมก็ต้องเอาคนมา จ้างงานนะครับ คนเหล่านี้ก็ไปจับจ่ายใช้สอย กินอาหารเช้าก็ต้องนำเข้าอาหารจากเพื่อนบ้านมา ไปเที่ยวก็เกิดการซื้อของที่ระลึกต่างๆ ไปกินอาหารนอกๆ มันก็ทำให้การกระจายเงินเนี่ยมันไปค่อนข้างเร็ว ภาคการท่องเที่ยวเป็นภาคที่กระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างดี ก็ถือว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ภาคการท่องเที่ยวก็ครึ่งปีแรกโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ภาคภาคบริการก็โตได้ค่อนข้างดีแต่ว่าที่ที่น่าสนใจคือว่าเขาก็ก็ยังคงมุ่งส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับลงทุนในแง่ของการสร้างถนนหนทางเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเมืองหลวงกับเมืองรองของเขานะครับ แล้วก็ผมผมเห็นกัมพูชาเนี่ยมีข้อดีอยู่หลายหลายเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องของ การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองนะครับที่ smooth ที่สุดนะครับแล้วก็นโยบายต่อเนื่องนะครับแล้วก็ มาบ้านเราก็ถือว่าเข้ากันได้ดีก็เป็นผู้นำคนรุ่นใหม่นะครับผมก็เชื่อว่าในยุคต่อไปเนี่ยเป็นยุคที่ การค้าการลงทุนของไทยกัมพูชาน่าจะมีโอกาสเยอะนะครับผมอยากจะชี้ว่า คนไทย ตอนนี้มันเข้าเฟสที่เป็น เอส เอ็ม อี ไปลงทุนแล้วนะไม่ใช่เป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วกัมพูชาเนี่ยผมถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจในแง่ที่ว่าหนึ่งก็คือว่าการเมืองค่อนข้างจะมีเสถียรภาพนะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนมากเกินไปคือเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่เปิดกว้างมากนะครับเปิดกว้างมากคือ ได้กำไรแล้วสามารถนำเงินกลับประเทศได้เลยนะครับคือเป็นเศรษฐกิจที่ที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการลงทุนต่างประเทศนะครับแล้วก็ใช้เงินดอลลาร์ในประเทศได้ค่อนข้างเยอะเปิดกว้างนะแล้วก็เป็นประเทศที่ friendly กับนักลงทุนนะครับผมเชื่อว่ายังมีโอกาสอยู่ถ้าเรามองว่าลาว อาจจะต้อง เข้าไปดูจังหวะนิดนึงในแง่ของการค้าขายนะครับการลงทุนเป็นไปได้นะครับแต่ว่า เขาก็มีปัญหาที่ต้องแก้เรื่องแรงงานเป็นเรื่องสำคัญของลาวมากขณะนี้เพราะว่าขาดแคลนแรงงาน ถ้าไปก็ต้องมีมีเครื่องจักรนะครับมี automation เข้าไปนะครับ พม่าก็ยังต้องดูอยู่ว่าจะต่อเดินต่อกันยังไงนะครับเวียดนามแข่งขันสูงครับ culture ของคนเวียดนามเนี่ย คนไทยอาจจะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยมากเท่ากับคน กัมพูชานะครับซึ่งเป็นมิตรมากกว่านะครับเป็นมิตรมากกว่าแล้วก็ชื่นชอบคนไทยมากกว่านะครับ ผมว่าโอกาสถ้าจะไปลงทุนเนี่ยคือต้องยอมรับว่า ในอนาคตนะครับเราจะต้องพูดถึงการลงทุนในต่างประเทศแล้วคือคนไทยเนี่ยนะครับ นอกจากจะส่งออกแล้วก็ต้องไปลงทุนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าดูตัวเลขขนาดนี้ตัวเลขของการลงทุนของเราเนี่ยเราคนไทยไปลงทุนต่างประเทศเยอะ แต่เป็นบริษัทขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราอยากเห็นคนไทยไปลงทุนโดยตรงในต่างประเทศมากขึ้นซึ่งไม่ได้เป็นการทำร้ายในประเทศไทยนะครับเพราะว่า มันเป็นการเข้าถึงทรัพยากรที่ราคาถูกกว่า ที่เรามีเทคโนโลยีเรามีโน้ตฮาว ก็ต้องขยายไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เราก็สามารถส่งมาที่บ้านเราได้หรือส่งไปต่างประเทศได้ กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถส่งออกสินค้าไปประเทศอื่นได้ภาษีเป็นศูนย์มากที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา ที่ได้สิทธิพิเศษจากประเทศพัฒนาแล้ว ได้ จี เอส พี นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นแต้มต่อของกัมพูชาเพราะว่า จี ดี พี ต่อหัวเขายังต่ำอยู่นะครับ เวียดนามอาจจะอาจจะใช้ เอฟ ที เอ แต่กัมพูชาเนี่ยก็ใช้สิทธิพิเศษทางการค้า จี เอส พี เป็นแต้มต่อได้อยู่ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจอยู่ในกรณีของกัมพูชาครับ
เรียกว่าแต่ละประเทศถ้าดูทั้งสี่ประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีทั้งโอกาสมีทั้งอุปสรรคแต่ว่าถ้าเราเจาะโอกาสถูกก็มีโอกาสเติบโตได้มากนะแล้วก็โอกาสของผู้ประกอบการ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีก็ยังมีอยู่เยอะด้วยนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
อืม
ก็ ก็ ก็ถือว่าตลาดเนี่ยเป็น คือ คือผม ผมย้ำเสมอว่า อ่า ต้นทุนของเราที่สำคัญคือต้นทุนของวัฒนธรรมนะครับ ที่เขาชื่นชมเราอยู่แล้วนะครับ อ่า ผมเห็นเพื่อนคนลาว รวมทั้งเพื่อนหลายประเทศที่มาที่บางกอกนะถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก มันสวยงามมาก <chuckles> มันสวยงามมาก อ่า แม้แต่คนอินเดียเนี่ย ซึ่งก็เป็นประเทศใหญ่นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยผมก็มี Professor จากอินเดียที่รู้จักกันเนี่ย ก็บินมา conference ที่เมืองไทยนะครับ เขาก็ถ่ายรูปโรงแรมที่เขา ที่เขามาพักนะครับ อ่า เขาบอกว่าเขาอยู่ที่บางกอกนะนะครับ คือ คือนี่คือโลกยุคใหม่ครับ ที่ ที่เราสามารถสื่อสารได้โดยทุกคนสามารถสื่อสารได้นะครับ เพื่อนที่ลาวมา พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก นะครับ แล้วบอกว่า เอ่อ อ่า อยู่ที่ไหน อยู่ที่บางกอกนะนะครับ ทุกคนที่มาเนี่ยก็จะใช้สื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพของความยิ้มแย้มแจ่มใสระหว่างการเจอคน พวกนี้ครับที่มันทำให้เศรษฐกิจมัน มันขับเคลื่อนไปโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยนะครับ จีนก็ใช้แบบนี้นะครับ จีนก็คือ เอ่อ เขาก็ใช้นักท่องเที่ยวมา ก็ใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารนะครับ นี่คือโอกาสที่ ที่เราได้จากการที่มีคนมาเที่ยวบ้านเรา แล้วก็เป็นคนนำส่งภาพลักษณ์ไปยังประเทศของเขานะครับ อย่างผมเจอเพื่อนที่ ที่ เอ่อ ที่กัมพูชา กัมพูชาเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียเยอะนะครับ อ่า อย่างผมเจอเพื่อนกัมพูชาที่ไปร่วมงาน conference นั้นที่ ที่เมียนมาเนี่ย เขาเดินมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือไลฟ์สดตลอดเวลานะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เขามาเมืองเขาก็ทำนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็น เขาเรียกเป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็น อินฟลูเอนเซอร์ มันมีโอกาสมหาศาลที่จะสื่อสารภาพลักษณ์ของประเทศเราไป แล้วถ้าเราจริงๆคนไทยเนี่ย เสน่ห์ของเราคือเราเป็น เป็นมิตรนะครับ เราเป็นมิตรกับเพื่อนบ้าน เราเป็นคนมีน้ำใจ ทุกคนพูดว่าคนไทยใจดี ใน ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือถ้าบริษัทคนไทยเขาก็อยากทำงานด้วย เพราะคนไทยใจดีนะครับ ถ้าโรงแรมคนไทยก็อยากทำงานด้วย คนไทยเข้าไปกินอาหารก็อยาก service เรานะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือสิ่งที่ ที่ผมอยากจะบอกคนไทยว่าไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันนะครับ แล้วก็ไปหาโอกาสนะครับ อ่า ไปเจอสภาพแวดล้อมที่เขากำลังอยู่ ไปเจอความเป็นมิตรของเขา นำความเป็นไทยไปเผยแพร่ให้เขา แล้วมันก็นำไปสู่โอกาสของการค้าการลงทุนจะเกิดขึ้นอัตโนมัติครับผม
ก็ถือได้ว่าโค้งสุดท้ายนี้โอกาสยังมีอยู่เยอะนะอยู่ที่ว่า
ยังมีครับยังมี
เราจะไปเจาะ จุดไหมแล้วก็ต่อยอดไปถึงปีต่อๆไปด้วยไม่ใช่มองระยะสั้นเป็นระยะกลางระยะยาวหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณจิราครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ต้องขอบคุณคุณวิมลนะครับที่นำเอาเรื่องของกำลังซื้อผู้บริโภคนะฮะของประเทศเพื่อนบ้านเรามาพูดคุยในรายการแล้วก็เห็นโอกาสที่จะไปเจาะตลาดไปลงทุนการค้าการขายระหว่างกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับจิราครับ